ครับก็ สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ก็นานาท่านใดที่สั่งของไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้วันนี้นะครับ นี่ครับชุดยิงปลานะครับอัคคีสไนเปอร์นะครับ ตัวที่ผมใช้ในคลิปนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไว้ใจนะครับ ก็ขอบคุณที่รอนะครับ ปิดร้านไปหลายวัน นะครับ อาจจะไม่ค่อยมีคลิปนะครับ ช่วงนี้ มัวแต่ยุ่งกับเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์การขายสินค้านะครับ ก็เลย ไม่มีคลิปยิงปลาให้ชมนะครับ ช่วงนี้ ก็ตัวนี้จะเป็นง่ามอัคคีนะครับ ก็จะ มียาง 5 มิลนะครับ ใส่ไปให้นะครับ แล้วก็อีก 6 มิลนะครับ ยางนี้ก็จะ 6 มิลนี่จะเป็นสี ค่าไปนะครับ ไม่ตายตัวนะครับ สียางนะครับ ก็ขนาดผมก็เอาไปก็ใส่ยิงได้เลยนะครับ ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ มันยาวอาจจะตัดออกนะครับ ปลายมันนิดนึงนะครับเพื่อ เอาไว้ดึงไว้จับนะครับ ก็เป็นกาดข้างซ้ายนะครับ ลูกค้า กาดข้างซ้ายนะครับ ส่วนรอกนะครับ รอกเดี๋ยวผมจะใส่สายรัดรอกไปให้นะครับ ที่สั่งเป็นชุดสำหรับชุดสไนเปอร์นะครับชุดง่ามอัคคีสไนเปอร์นะครับ จะ ใส่สายรัดรอกไปให้นะครับ บางท่านใส่ไม่เป็นหมุดมันอาจจะหลุดอะไรพวกนี้นะครับผมจะใส่ไปให้นะครับ ก็ ลูกดอกนะครับ 3 ดอกก็ ทำปมให้เรียบร้อยนะครับ สายรอกก็จะทำ มัดปมไว้เพื่อจะใส่กับตรงนี้นะครับ ไปถึงก็ดูคลิปนะครับ หน้าเพจแล้วก็ มัดเหมือนปลายชิงหลิวนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผม จัดประกอบส่งให้วันนี้นะครับ ก็สินค้าอื่นๆนะครับนั่นครับ กองอยู่นี่นะครับ นี่แพ็คเรียบร้อย ส่วนลำไยก็หมดเกลี้ยงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุนนะครับ ก็เมื่อวานก็ลูกค้าเข้ามาเอาของ เอาลูกดอกนะครับ ก็อุดหนุนลำไยไปด้วยนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ จัดส่งให้นะครับ เดี๋ยวผมแพ็คของก็จัดส่งให้วันนี้ เลขพัสดุนะครับ จะจัดส่งให้ช่วง เย็นหรือว่าช่วงดึกๆนะครับ ช่วงนั้นผม จะส่งเลขพัสดุให้นะครับ สวัสดีครับ